เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของน้องอลิสนะครับชื่อว่า Little Maiden นะครับน่ารักมากเป็นระดับ legend นะครับก็มันซื้ออยู่ที่ประมาณถ้าเอารวมๆคูปองก็ประมาณสองร้อยนิดๆเกือบสามร้อยนะครับผมเท่าที่ผมโดนมานะเพราะว่ามันต้องทำกิจกรรมก็คือซื้อซื้อ item อย่างอื่นก่อนสองชิ้นแล้วก็ถึงจะมีสิทธิ์ซื้อ skin อันนี้ประมาณเก้าสิบเก้าคูปองนะครับผมก็วันนี้เล่นอลิสฟาร์มสายครินะครับใช้ rune cri สิบหกนะครับผมพลังแฝงโล่นะครับ ลิโป้บอกว่ารีวิว skin เหรอพี่กิต เอฟ ซี ครับอ่าเราก็ตอบไปหน่อยครับผมว่าครับผมรีวิว skin ครับ <laughs> มีคนมาช่วยผมตีสี่คนเหลือเชื่อ <laughs> ปกตินี่ไม่มีใครไม่มีใครมาช่วยตีนะ <laughs> โอเคก็นี่ท่าหนึ่งแบบเหมือนกับเป็นการโยนโยนลูกน้ำก้อนน้ำอ่ะแล้วก็จะเป็นแบบดอกไม้ตรงพื้นนะครับผมส่วนท่าสองนี่ก็คือสวยดีนะเป็นโล่แบบดอกไม้นะครับมาดูมาสุว่าแดงจะโดนเวทแดงแดงไม่น่าจะโดนโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเรียวมะอะไรนั่นล่ะเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งยังซ่าเลยครับซ่าเลยครับเลเวลหนึ่งเนี่ยเรียวมะเลเวลสองแล้วเหรอจะหนีทันหรือเปล่าโอ้โหเอลซูโดน first blood ก่อนแล้วเพื่อนไม่อย่างนั้นนี่ผมก็จะได้ first blood นะผมก็จะได้รวยเร็วๆ <laughs> คืออลิสฟาร์มนี่ก็ถามว่าเล่นใน rank ได้ไหมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่ายังไงก็เล่นยากนะครับผมอ่าฟาร์มไปก่อนครับช่วงแรกเรายังไงเราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะฮะเอนโซมาอืมโดนไปดิ ulti ไปถึงทีเนี่ย ulti ดูเหมือนจะเป็นแบบมีมีเหมือนกับมีเสากลางน้ำซาตันไปหนึ่งทีเอลซูดูยิงโดนว่ะเอาแล้วไงจังหวะนี้ตัวน้องอ้อยมาน้องโอ้โหน้องอ้อยเสร็จอ่ะอืมนึกว่าน้องอ้อยเสร็จเราแล้วนะครับผม <laughs> เอลซูได้ไปว่ะโอ้โหมาเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับอลิสายอลิสายคินี่ยังไงก็ต้องฟาร์มฟาร์มจนแบบน่าจะประมาณเจ็ดนาทีเลยนะคือบวกน้อยๆหาเรื่องตอนที่แบบว่ามีดาบคิจะดีกว่านะครับเอาเอาเอนโซเอาอีกแล้วนี่ไงตีตีโอ้ยยกแช่แข็งก่อนครับกลัวแตกเอนโซเซ็ตอ้าวมิน่าตอนนี้นี่ผม <laughs> เฮ้ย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 เอาว่ะมันโอ้โหมิน่าโดนขังคาป้อมเลยครับแล้วทำไมป้อมตีผมแล้วเนี่ยเอลสูก็อยู่ในป้อมนะเพื่อนมันเลือกคนที่ใช่คนที่ใช่อะครับเออดีนะผมได้คิวไม่อย่างนั้นนี่บอกเลยว่ากว่าจะมีของคืออีกนาน <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นธนูใหญ่ก่อนนะครับ ไม่ได้มังกรทีมงานตีมังกรให้เลย ถือว่าดี เอาจริงมิน่าเล่นเป็นงานมากเลยนะแบบมิน่าเดินตามผมตลอดเลยอะคือรู้เลยว่าแบบ อยากให้ผมเกิดอะ <laughs> คือรู้เลยว่าผมรีวิว skin แล้วแบบอยากให้ผมเกิดอะมิน่า เออเอาดีสวยงามได้ป้อมล่างมาครับผม อันนี้คือกดเดี่ยวมานะครับผมไม่ได้มีทีมงานมา roam ให้นะ ถือว่ามิน่านี่แบบรู้งานเลยว่าการรีวิว skin มันต้องเป็นยังไง เอ้า ฟิกจับตีไปหนึ่งทีโอ้โหเอามาตาวาตอน ulti ไม่เป็นไรครับ ผมกำลังจะ ขึ้นเป็นดักเอ้ย เฮ้ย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 โยน โอ้โหมัน flicker เลยครับซาต้า เดี๋ยวว่าไปเล่นด้านบนบ้างนะครับผมเพราะว่าป้อมล่างได้มาแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลาง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเรามาแล้ว ulti บอใหญ่ๆ ตีตีโอ้โห assist ไปหกแล้ว ไปครับเล่นเล่นด้านบนเอ้ยนี่นี่ ซาตันไปหนึ่งทีได้มังกรมาด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นด้านบนต่อเลยนะครับเพราะว่า ผมว่าเล่นได้แล้วล่ะยังไงก็เล่นได้อะเพราะว่ามันไม่มีตัวช่วยด้านบนนะโอเมนโดนจับเอาดีครับ ขอคิวบ้างเถอะเพื่อน ผม assist ไปเจ็ดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพิมพ์บอกทีมหน่อยดีกว่าขอคิวบ้างสิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิด แล้วก็ทำตาตีหน่อย <laughs> บอกอารมณ์ถึงความเซ็งเออ เอาดีอ้อยหนึ่งโอ้โหลิปโป้ขอบคุณมากที่มาช่วยเออ โอ้ขอบคุณมากเพื่อนเฮ้ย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 ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ulti บอใหญ่ๆซาตันหมูไปหนึ่งที โอ้โหโอ้โห assist ไปสิบ ได้ครับลิปโป้บอก <laughs> โอ้เมื่อกี้นี่ไอกองเมื่อกี้นี่ผมก็นึกว่าผมจะได้สักตัวนะไม่ได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้นี่ผมเริ่มคีแรงมากๆแล้วนะ มันคีมันเดี๋ยวเพื่อนคีอยู่ที่ประมาณพันสามนะครับ อ่าได้บูมาแล้วเอาเอาอ้อยอ้อยหน้าเฟซเช็คอย่างนี้เรียบร้อยครับผมคีไปพันสอง <laughs> เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็น ดูดเลือดใหญ่นะครับผมจะได้แบบว่าเพิ่มอัตราคริแล้วก็ตีแรงๆนะครับ ซาตันไปหนึ่งทีโอ้โหโอ้โหโอ้โหซาต้าโดนแปดร้อยนะ อืมป้อมกลางไม่ได้นะคลิปหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิปโป้ใจเย็น ลิปโป้ใจเย็นลิปโป้ ซาต้าเฮ้ยมันบินลงท่าหนึ่งโดนนั่นน่ะเออตายครับผมโดนบัฟมังกรมั้ง โอเคตอนนี้ผมว่าผมก็เริ่มเกิดมากๆแล้วนะครับอืมอืมตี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 พลังของอลิสคี ตี เอ้ยซาต้าเรามาบินซ้อนสวยจัด เออ หกคิวแล้วครับมาแล้วผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมเกิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> คืออลิสคีนี่ก็ถือว่า เล่นสนุกนะครับแต่แนะนำว่าถ้าจะเล่นก็เล่นในโหมดธรรมดานะครับจะได้แบบว่าไม่ต้องไป toxic นะครับผมหรือว่าอาจจะกดห้าเล่นเอานะครับ อืมโอเคได้ ได้แดงมาก็จะได้ดาบดูดเลือดใหญ่แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวเอนโซเอนโซ โดนไปดิครับผม ไม่ลุย มิน่านำทัพ โอเคเดี๋ยวผมต้องถอยมาก่อนครับซาต้ามันบินแล้วฝั่งเรา ฝั่งเขาก็บินดีครับผมตายกลางอากาศนั่นแหละซาต้า <laughs> โอ้โอเคเดี๋ยวเราเล่นดันกลางนะครับแต่ถือว่า skin นี้เนี่ยก็เป็น skin ที่สวยนะครับผม ใครที่แบบว่าเป็น main roaming แบบเล่นน้องอลิสบ่อยๆก็แนะนำว่าให้จัดมานะครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับเป็นระดับ legend ด้วยเนาะ เอาเรียวมะเหมือนจะมึนๆนะ เหมือนจะมึนๆนะ ดอกละพัน โอ้โหฟิกจับสวยจะจัดตีตี จังหวะนี้เราตีโอ้โหเราโดนเกี่ยวเรามีดูดเลือดใหญ่ตีตีดูดเลือดสู้ตีตีตี โอ้สิบเอ็ดคิวอ่ะ น้องอลิสสายคีอือหือ เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็นสลิงสติงนะครับ ใจจ้าพิมพ์บอกทีหน่อยว่าขอบคุณมากที่ให้เราคิว <laughs> มาได้แดงแล้วนะครับ ลุยต่อลุยต่อ อืมเอ้ยอ้อยอยู่ตรงนี้นี่หว่า โอ้โหมันไปแล้ว เอาเอาเอนโซเกี่ยวโซ่มึนๆอย่างนี้ ตายไหมเออตายครับผม โอ้โหผมโดนจับผมมีดูดเลือดใหญ่ดูดเลือดสู้ดูดเลือดสู้ป้อมมันเลือกคนที่ใช่แล้วครับ มิน่าก็เข้าไปจับก่อนเรานะ เอาดีเรียวมะดอกละเก้าร้อยแปดสิบเออนั่นแหละแตกซาต้าอืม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 โอ้ยป้อมตีผมอีกแล้ว โอ้ไม่น่าหิวเลย โอเคอยู่ครับสิบสองคิว มาตี Dark Slayer ดีกว่าครับผมว่าเดี๋ยวเอาเว็บนี้น่าเอาจบเกมเลยดีกว่านะครับผม อืมตอนนี้เราตี Dark ประมาณ พันหกร้อย นะครับดอกละ พันหกร้อย นะ โอเคเฮ้ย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 ในป่าอย่าเพิ่งบวกกันดิรอก่อนรอก่อน รอก่อน เพื่อนบวกกันแล้วลุยไปเร็วมิน่าโอ้โหอยู่กันเยอะอย่างนี้ดูดเลือดใหญ่ตีตีโอ้โห ไอตัวอ้อยนี่มันอันติอมตะอีกแล้วฮะ เออเอาดีครับ มา ผมว่าเอาจบเกมเลยดีกว่านะครับรอบนี้ หรือว่าเอาสามทาง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ กฎของสตรีมเมอร์ ต้องเอาสามทางในการรีวิว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมเล่นดันบนนะ เพราะว่าเอลสูดันล่างให้แล้วนะครับ เอ๊ะ ผมนึกว่าแบบจะมีคนมากันป้อมบน ไม่มีเลยนะ อืม เดี๋ยวเล่นด้านล่างต่อนะครับ สามทางไหมลิโป้บอก โอ้โห ลิโป้นี่มันรู้ทางจริงๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนบวกนะ เอาแล้ว เอาแล้ว สวยจับได้อยู่ ซาต้ายังไม่มานะครับ ซาต้าฝั่งเรา เอาแล้วไงมิน่าฟิกจับแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงตี ตี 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 ไม่รู้โดนใครบ้างล่ะ ตี ตี ยังไม่ต้องกดดูเลือดใหญ่ครับ ยังเลือดเต็มอยู่ เออ แตกหนึ่ง อ้าว แตกหมดตี้เลยครับผม เรียบร้อยครับ กับอลิสสายคลิ สิบสาม kill ตายหนึ่ง ยี่สิบสอง assist ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมสำหรับอลิสสายคลิ เล่นสนุกสนุกนะครับ แต่ skin นี้ก็ถือว่าเป็น skin ที่ คุ้มนะครับผม ใครที่บอกว่าเป็นนักสะสม skin ก็ ไปลองซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมรอดูดิว่าผมทำ damage ไปเท่าไหร่นะ อยากรู้เหมือนกันเกมนี้ แต่คือเมื่อกี้เนี่ยเราสังเกตได้นะครับว่าผมตีดอกประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพัน นิดๆนะ แล้วแต่ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวก่อหนาหน่อยก็ตีไม่ถึงพันนะครับผม สงสัยจะอาจจะต้องเอาแบบออกมูลามาแทนนะ แบบนั้นนะครับ เราได้เหรียญทอง support <laughs> โอ้โห ทำไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำไปเยอะสุดเลยนะ ตีไปแสนนิดๆนะครับผม แสนต้นๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับอลิสสายคริอ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ